สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ประกาศความเป็นไทย ลิซ่าได้มาลัยแบงค์วอนที่คอนเสิร์ต BLACKPINK เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาสี่สาว BLACKPINK เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่า จัดคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink in Seoul แค่วันแรกก็สนั่นจัดเต็ม เพราะโชว์ของทั้งสี่สาวทำเอาสะเทือนไทม์ไลน์แฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศที่บินไปชม บอกเลยว่าฟินตาแตกจึ้งกับความสามารถของสี่สาวมากแม่ และที่ประทับใจที่สุดก็คือคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของลิซ่าที่เดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวถึงกรุงโซลด้วย โดยคุณแม่ถ่ายภาพคู่ลูกสาวและเพื่อนๆ ทั้งเจนนี่จีซูและโรเซ่พร้อมระบุแคปชั่นใต้ภาพว่าชื่นใจเนาะในขณะที่สองสาวแทกุกลายอย่างสอนอดีตสมาชิก CLC และมินนี่ G-Idle ก็ไม่พลาดไปให้กำลังใจลิซ่าเช่นกัน และที่พีคก็คืองานนี้แอบคล้องมาลัยแบงค์วอนให้ลิซ่าแสดงความเป็นไทยให้โลกรู้ด้วย โดยแฟนๆ คาดว่าจำนวนเงินจากมาลัยแบงค์ที่ลิซ่าได้ น่าจะอยู่ที่ราวๆ 12,000 เลยทีเดียว เรียกว่าไม่ใช่เล่นๆ เลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ